เราจะไม่จ้างโกกิคุงบ๊ายบาย โกกิเนี่ยกวนขนาดเลย เขาให้ลงดีๆบ่เลือกลง เอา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  ว้า โอ้ มันหนัก อ่ะ อาริกาโต นั่งกินข้าวให้พ่อป้อน นั่งกอดตุ๊กตา โกกิคุงกินอะไร ไม่ตื่นเต้นไม่สนุกกันเหรอลูกฮะ โนโซมิอิโช อ๋อ บ๊ายบาย มาแต่อุโมย โอ้ยขับเรือเอ้ยขับ เฮลิคอปเตอร์ขึ้น ไว้ไกล ไอ้โนโซมิโนโซมิอัปปุนาย โนโซมิควาย โนโซมิจังโกกิคุงบ๊ายบาย โกกีนี่ สิมากกดแล้วก็ปล่อยมันไปผู้เดียว ไปไหนอีก ไปขี่ตรงไหนอีกลูกนี่ไง นี่ไง โกกิทำไมชอบเอาข้างหลังลง โกกิเนี่ยกวนขนาดเลย เขาให้ลงดีๆบ่เลือกลง เอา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  <laughs> ลงดีๆบ่มักลงโกกิคุงเนี่ย ทำอะไรพิเรนมากเลย โนโซมิจังอ้อ เก่งเก่ง เก่ง ผ่านด่านกว่าจะผ่านด่านแต่ละด่านได้ เอาทางหัวลงมาเนี่ย ว่าด่ะ โอ้ย โอ้ ย ค่อย <laughs> โกกิคุงเล่นอีหยังก็เล่นบ่คือหมู่ อ่ะไปแล้ว ไปไหน โอ้ <laughs> มันน่ากลัวมากๆเลย โกกิไม่กลัวเหรอลูกฮะ ไปอันสูงกว่าเก่าปะเนี่ย ไปแล่นเก็บลูกอันนั้นเขาเจ้า เอาเพิ่นสิไปเล่น โอ้เฮ็ดเป็นบ่ผู้โอ้เฮ็ดเป็นพร้อม พ่อเพิ่นสอนนะ ทำยังไงที่เอาลูกมันหลุด <laughs> เอาลูกมันหลุดลง รู้จักฮอดหม้องเอาย้อนใส่ あ、ありがとう <laughs> เอื้อยเพิ่นเอามาให้ อ่ะ อ่ะ ไป อ่ะ อ่ะ 大丈夫 อันนี้แฮงสูงเด้อจ้านี่ ว้า <laughs> โกกิโก 危ないね อันนี้สูงกว่าหมู่เลย หรือว่าเท่ากันกับสีเหลือง น่าจะเท่ากัน แต่เหมือนจะชันกว่าจ้า ตัวนี้ชันกว่า เอา โกกิคุง ระวังนะลูก ระวัง ทำไมลงแบบนั้นอีก โอ๊ย <laughs> เล่นหยังก็เล่นพิลึกกึกกึ๋ยค่ะ ตอนแรกย้าน มันตอนนี้บ่ย้านแล้ว โนโซมิจังนะ โนโซมิจัง โตซัง ไปแล้วบัดนี้ <laughs> เห็นอยู่ โกกิคุง เห็นอยู่นะ เห็นอยู่ โว้ อันนี้เป็นอุโมงค์อะไรเนี่ย โกกิเพิ่นจะโผล่มาตรงนี้ จริงๆแล้วตรงนี้น่าจะน่ากลัวมากๆเลยเด้อจ้า นะโกกิโผล่ออกมาไหม เอ้าไม่โผล่ <laughs> เพิ่นเคยมาหลายรอบแล้ว เข้ามาลูกเข้ามา เออ โอเคคุงอยู่ไหน เอาโผล่มาแล้ว ว้าว ว้าว เหนื่อยไหม ไปไหม โอซามิจัง โอซามิจังทำอะไร โอ้ยยุงกัดแก้มเพิ่น โอซามิจัง 57
57分の電車ね。
เอาเปลี่ยน
さらに行くとですね、ここに130センチ。 130ある。スーパードラゴン。スーパードラゴン。
มาแล้วน้อง
さらにズルズルっといくと、140センチであると。140センチを超えると、東京湾ではシェルの。
เดี๋ยวนะ
願い叶うんですか？ギャルのパンティをくれ。
อาหารไทยมื้อนี้นะจ๊ะแม่โกกีซื้อปลาแดกปลาร้ามา ได้มะกอกมาพร้อมจ้ะ <laughs> มะกอกบักหุ่ง ปลาสองตัว บักนาวแล้วก็ ปลาร้าซื้อมาสามขวดเลยจ้ะสามรสชาติ ซื้อมา บ่รู้ว่ารสใดแซ่บแหน่ก็ซื้อมาเลย ลองเบิ่ง อันนี้ก็ น้ำจิ้มสิเอามาเฮ็ดไปถ้าเฮ็ดน้ำจิ้มหมูกระทะ อันนี้เป็นพริกจ้ะเอามาแช่ช่องฟรีซไว้ นี่ก็ลูกชิ้น นาวจ้ะ แค่นี้แล้วจ้ะ